เปิดภาพล่าสุดน้องณดา ลูกสาวคนโตของคุณกบสุวนันท์ค่ะ กบและปุ๊ก อดีตดาราที่ผันตัวเองไปเป็นนักการเมือง หลังจากที่คบหากันมานาน มีลูกด้วยกันสองคนแล้วล่ะค่ะ ก็คือน้องณดาและน้องณดล สำหรับครอบครัวนี้ต้องบอกเลยเลยค่ะ เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ กับล่าสุดคุณแม่ได้ลงภาพ มีการเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมกันอย่างมากมาย ที่เห็นได้ก็คือน้องณดาน้องณดลค่ะ ที่สวยได้คุณพ่อคุณแม่มาเต็มๆ แป๊บเดียวเนี่ยเด็กๆที่เป็นลูกดาราก็โตกันเป็นแถวกันแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดทางด้านแม่กบยกครอบครัวไปเที่ยวกันถึงต่างประเทศรับลมหนาว งานนี้คุณแม่ก็ได้ลงภาพของลูกสาวลูกชายณดาณดลท่ามกลางหิมะ เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนถึงกับอิจฉาที่บ้านนี้เขามีลูกสาวลูกชาย หน้าตาดีกันทั้งคู่ค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ